สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งไทย บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาว บ่ว่าสิเป็นต่างประเทศพี่น้อง จ้ะพี่น้อง มื้อนี้กะมาหาผักพี่น้อง ผักพี่น้องบางคนอาจสิฮู้ พี่น้องบางคนอาจสิบ่ฮู้จ้ะพี่น้อง ผักชีช้างพี่น้อง ใบเพิ่นสิคือผักชีฝรั่งนี่ล่ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นสิเกิดอยู่นำโพน นำอันหนามพี่น้อง หนามอิหยังก็ บ่ฮู้จักชื่อหนามพี่น้องจ้ะ จ้ะพี่น้อง มากับลูกสองคนพี่น้องจ้ะ ก็ได้ฮู้ว่าเพิ่นออกพี่น้อง เพราะว่าฮอดฤดูหน้าเพิ่นแล้วพี่น้อง ผักชีช้างพี่น้องจ้ะ จ้ะพี่น้อง สิเอาให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ลักษณะ อันนี้ก็สิเป็นหน่อเพิ่นพี่น้อง นี่ นี่หน่อเพิ่นนี่พี่น้อง หน่อเพิ่น นี่ คล้ายๆ ผักชีฝรั่ง นี่ หน่อกำลังขึ้น หน่อน้อยๆ กำลังขึ้นหลายหลาย คันน้อยหลายก็บ่ได้เอาพี่น้อง เอาแต่หน่อใหญ่ๆ จ้ะ มากันสองคน คันหน่อส่ำนี้สิเอาอยู่พี่น้อง เมนูเอาไปเฮ็ดกิน เอาไปหมกใส่ไข่พี่น้อง นี่ นี่ จะเป็นแบบนี้ หมกใส่ไข่ ตัวหนึ่ง ภาพสิบ่ค่อยชัดเด้อพี่น้อง สะท้อนแดด เอากรรไกรตัดเอา นี่ นี่พี่น้อง เอาไปหั่นฝอยๆ แล้วก็ตำๆ พี่น้อง ใส่ไข่ นี่ ถ้าหม่องใดไฟ เขาเผาไฟสิขึ้นดีพี่น้อง เดี๋ยวเห็นง่าย ทางพุ้นก็มีเด้ นี่ นี่พี่น้อง คล้ายๆ ผักชีฝรั่ง กำลังขึ้นหน่อน้อยหลาย นี่พี่น้อง หม่องป่าเพิ่นอยู่ เพิ่นสิอยู่แบบนี้ เห็นป่า ให้พี่น้องได้ย่างหาก่อนจ้ะ พี่น้อง นี่สิเป็นหน่อยาว ชุบ นี่ นี่ หน่อหนึ่ง ฝนบ่ตกพี่น้อง ถ้าฝนตกเพิ่นสิออกหลาย เพิ่นสิหลาย แตกยอดเต็มเลยล่ะ ออก ต้องนั่งหาจั่งสิเหลียวเห็นนั่น เพราะว่าเพิ่นอยู่กับต้นไม้ กำลังออกหน่อน้อยเนาะ ฮ้อนเพิ่นนะ ฮ้อน พี่น้องเอ้ย คนบ่เคยถืกแดด มาถืกแดดว่าฮ้อนว่าซั่น พุ้น บีปับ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  ฮ้อน โอ้ย สิได้กินบ่มื้อนี้ ฮ้อนว่าซั่น แล้วพี่น้องเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งทางพุ้นต่อ พี่น้อง มาฮอดอีกบ่อนหนึ่งพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศแดดฮ้อนคักพุ้น วานลมพี่น้อง มื้อนี้แดด มีไหม นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นสิอยู่จั่งซี้ล่ะ ฝนบ่ตกพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่ค่อยออกหน่อปานใด พอฝนตก เพิ่นสิออกหลาย พู้น เพิ่นว่าเพิ่นฮ้อน เพิ่นนั่งถ่าอยู่รถพู้น มาหยังพี่น้อง มาเป็นหมู่ซื่อๆ แนวเด็กน้อยเพิ่นบ่มักออกแดดเนาะ ย้านดำ หานำโคกนำโนนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ หน่อหนึ่ง แนมบ่ค่อยเห็นดอกพี่น้อง นี่แหนงเพิ่นพี่น้อง แหนงเพิ่นแตกยอดออกนี่ เอาได้เด้อนี่ ยอดอวบๆ พี่น้อง ผักชี ผักชีช้าง เขาเอิ้นผักชีช้างนั่นล่ะพี่น้อง พี่น้อง นี่ใบเพิ่น ใบเพิ่นจะเป็นจั่งซี้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิแพนให้เบิ่ง นี่ใบเพิ่นจะเป็นจั่งซี้ คืออัน ใบผักชีฝรั่งน่ะพี่น้อง ใบหยิกๆ คือกันนี่ รากเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดยาได้พี่น้อง ยาที่ว่าเขาเอาไปสกัดรากสามสิบน่ะพี่น้อง เป็นหนามพี่น้อง เพิ่นเป็นหนาม นี่เพิ่นแตกแหนง แหนงเพิ่นก็เอาไปหมกได้พี่น้อง เป็นยา ใช้เวลาในการหา เพราะว่าต้องเบิ่งดีๆ พี่น้อง คันบ่เบิ่งดีๆ ก็บ่เห็น เพราะว่าเพิ่นคือต้นไม้อะนะ ออนซอนปลา บ่อนโบ๊ะบะโบ๊ะบะอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะยอดผักบุ้ง พี่น้อง แตกยอดงามๆเลยนี่พี่น้องนี่ หลายยอดอยู่นี่ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บังกล้องก่อน ถ้าเพิ่นออกเป็นแหนงแล้วก็บิเอาโลดพี่น้อง หักเอาโลด เดี๋ยวไปเบิ่งโพนใหม่พี่น้อง โอ้ย แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย ฮอดแต่บ่มีลม หานำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หานำโคกนำป่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอ้ย แดด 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 แดดฮ้อน โอ้ย เลยสิของเครือล้ม ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ เออ ไป ไปเดินทางต่อ น้อง หลังจากไปหามาได้แล้วคราวหนึ่งแล้วพี่น้อง ลูกอยากกลับบ้านแล้ว แอ่วแล้วพี่น้อง แดดฮ้อนเพิ่นว่า พี่น้อง นี่ ผักชีช้างที่เฮาได้ นี่ พี่น้องเอ้ย กำลังออกหน่อหลายโพดพี่น้อง นี่หม่องเขาเผา เผาโพนนะพี่น้อง มันกำลังป่งแตกหน่อออกหลายอยู่จ้ะพี่น้อง ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้ะพี่น้อง ก็ขอบคุณเอฟซีทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศและประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปสาวหนองปลาตองพาเลาะจ้ะพี่น้อง ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าพี่น้อง จ้ะ สวัสดีจ้า